เกิดอะไรขึ้นทำไมผู้จัดการกองทุนระดับโลกอย่างเรย์ ดาลิโอได้ออกมาเตือนว่าสหรัฐอเมริกาได้เดินเข้าใกล้สงครามกลางเมืองเข้าไปก้าวแล้ว หลังจากจบการดีเบตแรกที่โจไบเดนเพลี่ยงพล้ำให้กับโดนัลด์ทรัมป์จนหลายคนออกมาบีบให้เขาถอนตัวจากการเป็นแคนดิเดต ก่อนที่ฝั่งเดโมแครตเนี่ยจะโดนริพับลิกันทิ้งห่างไปมากกว่านี้ ทั้งหมดนี้มันกำลังบ่งบอกว่าชาวอเมริกันกำลังต้องการความสุดโต่งแล้วก็หัวรุนแรงมากขึ้นมากกว่านี้อีก เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยในประเด็นเรื่องของความร้อนแรงของการเมืองสหรัฐอเมริกานะครับ หลังจากที่การหาเสียงเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการด้วยดีเบตใหญ่ครั้งแรกระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนกับคนหน้าเก่าอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้ออกอากาศทาง ซี เอ็น เอ็น นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นดีเบตที่ออกมาดุเดือดมากๆตามคาดเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง ซี เอ็น เอ็น ก็เตรียมพร้อมล่วงหน้าเอาไว้แล้วแหละว่าดีเบตรอบนี้เนี่ยเขาจะให้พูดได้ทีละคนนะครับ ถ้าเกิดว่าคนนึงพูดอยู่ก็ให้ปิดไมค์อีกคนไว้ ไม่งั้นถ้าปล่อยให้สวนกันได้แบบคำต่อคำเนี่ยเดี๋ยวจะมีมวยเอา แต่ที่ว่าเดือดเนี่ยคือทั้งสองฝ่ายแทบจะไม่ได้พูดถึงนโยบายเลยนะครับว่าเออถ้าเขาได้เป็นสมัยหน้าเขาจะทำอะไรบ้าง แต่ว่าการดีเบตนี้เนี่ยดูจะเน้นไปที่การล้อเลียนกระแนะกระแหนผลงานที่ผิดพลาดของอีกฝ่ายนะครับ รวมไปถึงเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเนี่ยก็โดนขุดออกมาเพียบเลย อย่างเริ่มต้นมาเนี่ยโจไบเดนก็โจมตีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนเลยนะครับว่าจากการบริหารที่ผิดพลาดหลาย ๆ อย่างในสมัยทรัมป์โดยเฉพาะเรื่องของการจัดการโควิดที่บานปลายเนี่ยมันก็เลยทำให้ตอนที่ตำแหน่งประธานาธิบดีส่งไม้ต่อมาที่เขาเนี่ยตอนนั้นสหรัฐเนี่ยก็อยู่ในภาวะที่เลวร้ายมาก ๆ นะครับเศรษฐกิจตกต่ำอันนี้แหละคือสิ่งที่ทรัมป์ทิ้งเอาไว้ มันก็เลยทำให้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบาก ขณะที่ทรัมป์ก็สวนหมัดด้วยการขยี้เรื่องราวของปัญหาสงครามของไบเดนนะครับที่จัดการได้ไม่ค่อยดี ทั้งเรื่องของการถอนทหารออกมาจากอัฟกานิสถานนะครับที่ทำได้ไม่ค่อยงามเลย จนไปถึงเรื่องของสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ที่ทรัมป์เนี่ยได้ประกาศกร้าวเลยนะครับว่าถ้าเขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีในรอบนี้นะสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยจะสามารถยุติได้ก่อนที่เขาจะเข้าสาบานตนเข้ารับตำแหน่งซะอีก ซึ่งไบเดนก็สวนกลับมาทันทีเลยนะครับว่าเจ้าคนที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือคนที่มีคดีติดตัวอยู่ ฉะนั้นคุณจะเชื่อคำพูดเขาได้จริงๆหรอนะครับ คนอย่างทรัมป์เนี่ยก็ได้แค่พูดไปเรื่อยนะครับ ทั้งที่ความจริงแล้วเขาไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยด้วยซ้ำ <laughs> ไม่รู้จะเดือดไปไหนนะครับ ซึ่งผลที่ออกมานะครับ ความเห็นของสื่อส่วนใหญ่ก็เอียงไปทางฝั่งว่าให้ทรัมป์เนี่ยชนะด้วยลีลาการตอบคำถามที่โผงผางโบ๊ะบะตรงๆนะครับทำให้ได้ใจคนมากกว่า ซึ่งคะแนนนิยมล่าสุดจากที่ทาง New York Times รายงานออกมานะครับ ก็ปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นนำโจไบเดนอยู่ที่ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ตามก็จะเห็นว่าตัวเลขความนิยมเนี่ยมันก็ไม่ได้เอกฉันท์ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าหลายสื่อเองเขาก็มองว่าโจไบเดนเนี่ยก็ไม่ได้ทำได้แย่ขนาดนั้นในดีเบตนี้ เพราะว่าส่วนตัวประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยก็ยังแสดงจุดยืนได้ดีนะครับทำให้สามารถรักษาฐานเสียงเก่าๆของเดโมแครตเอาไว้ได้ ส่วนทรัมป์ที่หลายคนชมก็ไม่ได้ทำอะไรได้โดดเด่นมากขนาดนั้นหรอก เพราะว่าอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าผลการดีเบตครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้คนที่ยังไม่แน่ใจไม่รู้จะเลือกใครดีเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าเขาจะไปในข้างไหนระหว่างทรัมป์หรือว่าไบเดนคือผลโหวตจากรัฐ swing state ทั้งหลายเนี่ยก็ยังออกมาไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ถ้าใครไม่เห็นภาพเนี่ยก็นึกถึงการเลือกตั้งในบ้านเราก็ได้นะครับ ที่ในแต่ละจังหวัดนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีฐานเสียงของสสคนเก่าอยู่แล้ว แต่ว่าในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยมักจะพลิกไปมานะครับ สื่อก็เลยมักจะจับตาว่ากระแสณปีนั้นๆเนี่ยคนกรุงเทพจะเอียงไปทางพรรคไหน ซึ่งสถานการณ์ของสหรัฐตอนนี้เนี่ยกระแสมันก็ยังไม่ชัดนะครับว่าเออฝั่งไหนมันโดดเด่นกว่ามากๆ เพราะมันก็มีรายงานออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าชาวอเมริกันเนี่ยรู้สึกว่าการเลือกตั้งรอบนี้นั้นเป็นรอบที่น่าเบื่อ แต่ก็น่ากลัวมากที่สุด เพราะทุกคนก็ทราบดีแหละครับว่าด้วยบริบทของความหัวเลี้ยวหัวต่อทั้งด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ด้านการเมืองทั้งภายในแล้วก็ทั่วโลกแบบนี้เนี่ยผลการเลือกตั้งเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆต่อชีวิตชาวอเมริกันทุกคนรวมถึงชีวิตของผู้คนทั่วโลก นี่คือสาเหตุนะครับที่แม้แต่เราๆท่านๆที่เป็นคนไทยเนี่ยยังต้องจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด แต่ก็นั่นแหละครับต่อให้มันสำคัญขนาดไหน ตอนนี้ชาวอเมริกันหลายคนก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเลือกใครจริงๆ เพราะว่าก็ได้เห็นผลงานจากทั้งทรัมป์แล้วก็ไบเดนมาแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากมายจากคุณปู่คุณตาสองท่านนี้ ครั้นจะเลือกโจไบเดนก็กลัวว่าสถานการณ์ของสงครามกับรัสเซียเนี่ยมันจะบานปลายมากขึ้น แต่ครั้นจะหันไปเลือกทรัมป์ก็กระไรอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าได้ทรัมป์มาดูเหมือนว่าสงครามการค้ากับจีนนั้นจะยิ่งทวีความรุนแรงเร็วขึ้นไปอีก แถมไหนจะเรื่องส่วนตัวนะครับที่ทรัมป์เองก็มีคดีติดตัวส่วนไบเดนก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอายุดูจะมากเกินไปแล้วนะด้วยวัย แปดสิบเอ็ด ปีเนี่ยทำให้หลายครั้งเวลาแกขึ้นเวทีเนี่ยดูจะออกลูกเบลอๆตอบสนองได้ช้านะครับหลายคนก็เลยหวังดีว่ากลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่าไหมลุง ซึ่งสถานการณ์ทางแยกอันสุดอันตรายของการเมืองสหรัฐนี้เนี่ยก็มีนักลงทุนระดับโลกอีกท่านหนึ่งที่ออกมาวิเคราะห์การดีเบตครั้งนี้นะครับนั่นก็คือเรย์ ดาลิโอผู้จัดการกองทุน Bridgewater นะครับ hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีดีเบตครั้งนี้เนี่ยมันยิ่งตอกย้ำ thesis ของเขาที่คิดว่าสหรัฐกำลังมุ่งสู่สงครามกลางเมือง หลังจากที่หลายเดือนก่อนหน้านี้นะครับเขาได้ออกมาเตือนว่า มีโอกาสถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นในสหรัฐอเมริกา แถมในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรย์ก็ได้เขียนบทความอธิบายความคิดของเขายาวเหยียดกับเรื่องนี้นะครับลงบนนิตยสารไทม์ชื่อบทความว่า The Coming Great Conflict นะครับใครว่างก็ไปอ่านได้นะครับย้ำว่าต้องว่างจริงๆนะครับเห็นตรงคอมเมนต์เล็กๆตรงนี้ไหมว่า fifty minute read นะครับก็คือต้องว่างจริงๆถึงมานั่งอ่านแต่ก็ก็ดีนะลองไปหาอ่านกันดูซึ่งก็มีอยู่ท่อนหนึ่งนะครับที่เรย์ได้สื่อสารไปยังทุกคนว่าโอเคเขาเข้าใจดีแหละว่าการที่เขามาพูดแบบนี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นนะมันมีความเสี่ยงมากเลยหลายคนก็อยากจะถามเขาตรงๆนะครับว่าเพ้อเจ้อหรือเปล่าเป็นอะไรมากปะซึ่งเขาก็ไม่แปลกใจนะครับถ้าหลายคนจะไม่ได้เชื่อเรื่องนี้จากการที่ประสบการณ์ของเราๆท่านๆเนี่ยไม่ได้เห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้มานานก็คือพวกความวุ่นวายกลางเมืองในประเทศชั้นนำต่างๆแต่เรย์บอกว่าถ้าคุณย้อนไปดูประวัติศาสตร์สงครามกลางเมืองในอดีตนั้น pattern ต่างๆเหตุการณ์อารมณ์พวกนี้มันก็คล้ายๆกันนี่แหละก็คือจู่ๆมันก็เกิดขึ้นตอนที่คนส่วนใหญ่คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณเอาตัวชี้วัดสำคัญสำคัญมานั่งจับมานั่งเทียบกับประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นสงครามกลางเมืองกำลังก่อตัวขึ้นช้าๆในสหรัฐอเมริกานะครับกล่าวคือพวกตัวชี้วัดความรุ่งเรืองต่างๆเนี่ยเริ่มจะเข้าสู่โซนเสื่อมถอยซึ่งเรย์เขาก็จัดลำดับนะครับว่าเป็น conflict cycle stage ที่อยู่ใน stage ที่ห้าที่ถ้าประเทศไหนมาถึงจุดนี้เมื่อไหร่นั้นตอนนั้นคนที่เป็นกลางทางการเมืองเนี่ยจะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยทันทีเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเลือกข้างหรือว่าถูกบีบให้เลือกข้างนะครับแล้วพอนานๆไปเนี่ยสุดท้ายคนที่เป็นกลางทางการเมืองก็จะต้องหายไปจากประเทศนี้เหลือไว้แค่คนที่เลือกข้างที่มองว่าฉันถูกแล้วก็อีกฝั่งผิดความจริงถ้ามองการดีเบตรอบนี้โดยไม่ตัดสินอะไรแล้วเนี่ยมันก็บอกไม่ได้หรอกครับว่าทรัมป์หรือว่าไบเดนเนี่ยเป็นผู้ชนะในการดีเบตแต่เมื่อมองผ่านบริบทที่สหรัฐยืนอยู่นี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าที่เสียงสะท้อนออกมาว่าไบเดนแพ้นั้นมันแปลว่าคนส่วนใหญ่กำลังเลือกข้างและเขาต้องการได้ยินอะไรที่มันเป็นซ้ายจัดหรือว่าขวาจัดเพราะในการดีเบตรอบนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์แสดงความเป็นขวาจัดได้อย่างชัดเจนมากๆทั้งความเป็นทุนนิยมแล้วก็ชาตินิยมแบบสุดโต่งแบบเผด็จการจ๋าๆขณะที่จุดยืนของไบเดนนั้นยังอยู่ขั้วตรงข้ามไม่พอนะครับพูดง่ายๆก็คือยังซ้ายไม่พอต้องซ้ายสุดกว่านี้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเดโมแครตต้องการแก้เกมเนี่ยต้องบอกว่าในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนต่อจากนี้นั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องหาคนที่มีจุดยืนแบบซ้ายจัดๆแสดงความเป็นเสรีนิยมสังคมนิยมสุดโต่งออกมาหรือถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะเป็นโจไบเดนคนเดิมนี่แหละที่จำเป็นจะต้องถอดหัวโขนของนักวิชาการออกมา พยายามใช้คำพูดบ้านๆที่แสดงของความเสรี ความเท่าเทียมเพื่อให้ได้ใจคน ฉะนั้นสุดท้ายไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวหรือไม่เนี่ยแต่เรย์ฟันธงเลยว่ารอดูได้เลยนะครับว่าคุณจะได้เห็นภาพแบบนี้ที่เดโมแครตเนี่ยจะ aggressive มากขึ้นแน่นอน เพราะเรื่องนี้มันไม่ได้ขึ้นกับทางพรรคการเมืองเลยนะครับ เพียงแค่ว่ามันเป็นภาพสะท้อนออกมาว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่ตอนนี้นั้นมองหาตัวเลือกที่เป็นหัวรุนแรงมากๆจากทั้งสองฝั่ง ซึ่งเขาก็เข้าใจดีนะครับว่าลึกๆแล้วในใจของทุกคนเนี่ยก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นหรอก แต่ว่าด้วยวัฏจักรความเป็นเหตุเป็นผลที่มันดำเนินมาอย่างยาวนานเนี่ยมันก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงได้พอเรามายืนอยู่จุดนี้แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่ชาวอเมริกันทำได้ในตอนนี้ก็มีเพียงแค่การเลือกข้างแล้วก็ต่อสู้กับอุดมการณ์นั้นนะครับว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนระหว่างทรัมป์กับไบเดนและอย่างที่ได้กล่าวไปเลยครับว่าในอีกไม่กี่ปีนั้นสหรัฐอเมริกาจะไม่มีที่ว่างสำหรับคนที่เป็นกลางทางการเมืองอีกต่อไป ฉะนั้นถ้าคุณยอมรับชะตากรรมนี้ไม่ได้ ก็มีทางเลือกเดียวก็คือคุณจะต้องย้ายหนีออกจากประเทศนี้ไป เออ แต่เดี๋ยวนะอาจารย์เรถามจริงๆเถอะว่าถ้ามีชาวอเมริกันสักคนหนึ่งต้องการหนีออกนอกประเทศเพราะสงครามกลางเมืองเนี่ยพวกเขาจะเลือกหนีไปไหน เพราะว่าถ้าดูจากทฤษฎีที่เรพูดมาเนี่ยเรื่องของวัฏจักรหนี้วัฏจักรอะไรต่างๆ นั้น หลายประเทศตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายวัฏจักรไม่ต่างกันเลยเผลอๆหนีออกมาแล้วเนี่ยประเทศเหล่านั้นจะเกิดสงครามกลางเมืองก่อนสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำแหมแต่ก็ชัดเจนนะครับว่าสถานการณ์โลกตอนนี้นั้นไม่ใช่แค่ประเทศนะครับที่กำลังถูกบีบให้เลือกข้าง แต่ว่ามันลงลึกมาถึงระดับประชาชนผู้คนอย่างเราๆท่านๆนะครับที่ก็ต้องถูกบีบให้เลือกข้างเช่นเดียวกันเรย์บอกว่ายังไงคุณก็หนีไม่พ้นนะครับต้องยอมรับชะตากรรมนี้แม้แต่ตัวเขาเอง ฉะนั้นทางเดียวที่คุณทำได้ก็คือการเลือกอยู่กับคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน แล้วก็เดินหน้าต่อสู้เพื่อมัน คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันนะครับ ส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็กดสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในก็มีresearch บทวิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมกันเป็นหลักแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน ส่วนใครสนใจลงทุนอสังหาก็ add ไปที่ LINE at Kim Property Live นะครับส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.